นักธุรกิจรุ่นใหม่จากโครงการ Genius Academy Season สาม ครับได้ลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีร่วมสัมมนาแลกเปลี่ยนมุมมองการพัฒนานักธุรกิจส่งเสริมกลยุทธ์ทางธุรกิจสายโครงการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ นางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการและนักธุรกิจได้ร่วมประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนมุมมองการพัฒนานักธุรกิจส่งเสริมกลยุทธ์ทางธุรกิจสานโครงการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างนักธุรกิจอัจฉริยะที่ห้องประชุมราชาวดีโรงแรมไอทารารีสอร์ทแอนด์สปาครับ ซึ่งสำหรับหลักสูตร Genius Academy Season สาม ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนี้จะเน้นธุรกิจการแปรรูปเกษตรอุตสาหกรรมซึ่งหลังจบหลักสูตรจะเลือกนักศึกษาลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับสอดคล้องกับการยกระดับเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารโดยจะนำองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาอบรมมาเชื่อมโยงในเรื่องของการแปรรูปการส่งออกและด้านการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเพชรบุรีเพื่อจะสามารถให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติต่อไปได้ ขณะที่นายวิทยวัฒน์ประจันตเสนผู้ประกอบการของโครงการ Genius Academy รุ่นที่สามนะครับได้กล่าวถึงการขับเคลื่อนโครงการครั้งนี้ว่าเป็นโครงการที่นำเอาผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการมาร่วมสร้างทัศนคติมุมมองเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศพร้อมผลักดันธุรกิจให้ขายได้ทั้งภายในประเทศและสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศซึ่งการพัฒนาหนึ่งคนเท่ากับการช่วยเหลือชุมชนโรงงานรวมถึงระบบแหล่งผลิตในเรื่องของวัตถุดิบทั้งหมดสร้างการเชื่อมโยงทางเครือข่ายของธุรกิจและความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับ